ครูชื่อครูพัฒพลสุทธิวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าครูเป๊ปซี่นะครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาครับ ที่ตำบลกาลเกตอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็เด็กมีทั้งหมด 109 คนครับ ที่หยุดก็ทราบกันอยู่แล้วครับ ก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิดครับ
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามกันเลยเหนื่อยไหม
เอาตรงๆก็เหนื่อยครับ เหนื่อยกว่าเปิดเทอมปกติมากเลยฮะ
ตอนนี้ครูสอนเด็กยังไงอะอยากรู้
ก็คือจะสอนแบบเป็นสอนแบบ on hand ครับ on hand ก็คือเป็นการให้เด็กทำใบงาน ซึ่งบางครั้งเจอบางทีก็จะมีลายมือคุณพ่อคุณแม่มา ลายมือคุณปู่คุณย่ามา พูดตรงๆครับบางครั้งก็มีการแอบสอนกันบ้างสักนิดนึงครับเพื่อให้เด็กเข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะไม่อย่างนั้นถ้าให้ใบงานไปอย่างเดียวไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยฮะมีข่าวว่าอาจจะต้องเรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลย
ทั้งเทอม
ครับ
เด็กก็จะไม่ได้ความรู้เลยทั้งเทอมเลย เพราะว่าที่นี่ไม่มีสื่อการเรียนออนไลน์
ใช่ครับเพราะว่าผู้ปกครองอะครับเขาก็นะฐานะยากจนด้วย
เข้าใจค่ะ และอาคารนี้คืออาคารอะไรอะคะครูคะทำไมเก่าจังอะ
เป็นอาคารเรียนเริ่มแรกของที่โรงเรียนบ้านนานี้เลย จริง ๆ คือเขาเหมือนเขาหมดอายุของเขาแล้วแหละ แต่ว่าห้องเรียนเราไม่พอเสียดายอาคารนะครับ เราก็เลยเก็บไว้ก่อน ห้องไหนที่ยังพอใช้ได้เราก็มาปรับปรุงโดยใช้งบของตัวเอง งบของโรงเรียนหรือว่างบบริจาคครูช่วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ปรับปรุงมาแล้วครับหนึ่งห้อง
หนึ่งห้อง
แล้วก็อีกห้องหนึ่งยังคงสภาพเดิมที่ยังพอใช้ได้อยู่แต่อีกห้องนี้คือแย่มากเลย
ค่ะ แล้วห้องพยาบาลนะคะ ห้องพยาบาลก็ไม่ได้นะครูนะ
ห้องพยาบาลนี้ก็คือให้แต่เด็กเข้าไปก่อน
โอเคได้เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยก่อน
<laughs> ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยฮะ นี่คือห้องพยาบาลนะฮะ ครับ
ห้องพยาบาลเหรอคะครู
ครับ
แล้วเด็กมานอนยังไงคะถ้าเปิดเทอม
ก็เหมือนถ้าไม่สบายปวดท้องเนี่ยครับ ก็อันนี้คือเรายังไม่ได้กวาดเก็บอะไรด้วยนะครับ ก็จะอยู่สภาพประมาณนี้เลย
เด็กก็คือนอนตรงนี้เหรอคะครูขา
ใช่ครับ
อาการหนักหน่อยก็นอนเตียงนี้
ครับ ใช่
ถ้าปรับปรุงมันก็น่าจะดีกว่านี้เนาะครูเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่ะอีกห้องหนึ่งห้องไหนของครู
นี่ครับ ห้องต่อไปครับ เมื่อก่อนจะเป็นห้องอนุบาลฮะ แต่ว่าตอนนี้ใช้การไม่ได้เลยฮะ
ครู ขออนุญาตนะคะ
ระวังครับ <laughs> ระวังคุณนารา
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
อ๋อมันพังขนาดนี้เลยเหรอครู
ใช่ครับ ห้องนี้ก็เลยตั้งนะครับ ก็เลยไม่สามารถใช้การได้เลย
โอเคครูอันนี้เป็นห้องอนุบาลใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เด็กอนุบาลต้องไปอยู่ที่ไหนอะคะ
ใช่ครับ เด็กอนุบาลก็คือไปอยู่อาคารนู้นครับ อีกอาคารหนึ่ง
หนูอยากทำใหม่มากวันนี้แต่กำลังหนูไม่พอเนาะครูเนาะหนูสัญญาเลยถ้าหนูกลับไปแล้วหนูได้งานอยู่หนูกลับมาแน่นอนแต่วันนี้เอาเรื่องเรียนออนไลน์ก่อนปัญหามันคืออะไรบ้างคะครู
อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ
ที่ครูสอนมีกี่คนคะ
35 คนครับ
งั้นแท็บเล็ต35เครื่องแล้วครูอยากได้อะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่ครูมีครับเหมือนโน้ตบุ๊กมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะมันนานมากแล้วก็อยากได้ตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็อยากได้ตัวเป็นไมค์ครับเวลาคุยกับเด็กเนี่ยเด็กจะได้ยินเสียงครูที่ชัดเจนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอเคไม่มีใครจัดให้เดี๋ยววันนี้จัดให้เองเด็กจะต้องให้เรียนออนไลน์แล้วครูก็จะต้องสอนเด็กให้เด็กได้มีความรู้มากขึ้น
ครับ
หนูจัดให้ค่ะครู
ขอบคุณมากเลยครับ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีหลังจากที่หนูดูมาเนี่ยแม่สิ่งที่ต้องการเลยครูก็จะมีไมค์ไวเลสแล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถสื่อสารได้เร็ว
อืม
แล้วก็เด็กเนี่ยบางคนก็ไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่จะเรียนออนไลน์ได้ก็เลยอยากจะมาขอพี่กิฟว่าอยากให้ช่วยในสมทบทุนตรงนี้
เอาง่ายๆเลยสมาร์ทโฟน iPad ทุกอย่างที่เป็นช่องทางในการสื่อสารก็เดี๋ยวเราช่วยกันช่วยเหลือเด็กๆเพื่อให้เขาได้มีความรู้ในการเรียนช่วงนี้เนาะ
โอเคค่ะแม่ แม่ขอบคุณมากเลยค่ะจะทำให้เต็มที่
อ่ะไหนๆก็จะให้เกี่ยวกับทุนการศึกษาเด็กๆเพิ่มเติมไปด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กๆที่เขาตั้งใจเรียนจะได้แบบสู้ๆกันไปนะคะ
โอ้ ยแม่ ค่ะ ได้ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครูคะตอนนี้พร้อมแล้วอุปกรณ์ของครูที่จะต้องสอนแท็บเล็ตเนี่ยหนูจากการเรื่องซิมให้เรียบร้อยเรื่องเน็ตพร้อมสอนหรือยังคะ
พร้อมสอนมากเลยครับตอนนี้
ไปค่ะเริ่ม
อยากจะสอนเด็กเต็มที่ครับแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะสื่อให้ถึงเด็กเลยสวัสดีครับนักเรียนเปิดกล้องแล้วทักทายครูด้วยครับ ครับนักเรียนก็สัปดาห์ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนออนไลน์กันนะครับเรียนกันทุกวันนะครับไม่ต้องมารับใบงานเนาะนักเรียนเนาะจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับโควิดด้วย รู้สึกขอบคุณมากเลยครับการที่คุณนาราได้มอบตรงนี้ให้เนี่ยอย่างน้อยมันเป็นช่องทางหนึ่งครับที่เราได้ปฏิสัมพันธ์กับเด็กได้มากขึ้นให้แค่ใบงานเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยอะครับ
และเด็กที่ยากจนนะคะครู
ครับ
เยอะไหมที่นี่
ก็เยอะนะครับ
แล้วรัฐบาลช่วยเท่าไหร่นะ
ทุนนักเรียนยากจนเนี่ยก็จะได้ปีการศึกษาละ500 บาท
ปีละ500
ครับปีการศึกษา
ตกวันละ 2 บาท
ครับแล้วก็จะ
แล้วปีละ1,500
แล้วก็ถ้ายากจนพิเศษก็1,500
ตกวันละ5 บาท
ครับ
น่าจะกินได้อิ่มอยู่เนาะครูเนาะหนูสัญญาอยู่หนูจะกลับมาแน่นอน
ครับ
เด็กที่นี่มันจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้
ฮะ
ไม่ใช่แค่ได้วันละ2 บาทปีละ500มันไม่ใช่แล้วห้องเรียนดูสิครู ต้องมานั่งรวมเรียนกันผัดกันเรียนหนูไม่โอเคหนูกลับมาแน่นอนครู
ครับ
แต่ขอให้ครูสู้ๆนะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
สู้ๆนะครู
กอดหน่อยได้ไหม
กอดได้ค่ะสู้ๆนะครูเป็นครูมันเหนื่อยหน่อยเนาะ และยิ่งตอนนี้มันเหนื่อยมากไปอีก
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆครู มัน2 ปีแล้วอะกับการที่เรียนออนไลน์แล้วรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์อะมันเหมือนแค่ได้เรียนมันไม่ได้ความรู้หนักแน่นเท่ากับการเรียนในชั้นเรียนเด็กไม่เข้าใจคือถามครูมันได้ความรู้มากกว่าที่เราเรียนออนไลน์และยิ่งโรงเรียนบ้านนาเนี่ยคือเด็กเนี่ยไม่ได้เรียนออนไลน์เลยเพราะสื่อการเรียนการสอนไม่พอเด็กจะต้องเรียนชีตอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมารวมตัวกันเสี่ยงกับโควิดคนที่สั่งก็สักแต่ว่าสั่งได้คิดหรือเปล่าว่าภูมิฐานของเด็กบางคนมันไม่เท่ากันคนมีก็ได้เรียนคนไม่มีก็ไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยหรอรู้สึกว่ามันไม่ใช่เด็กคนไทยทุกคนจะต้องได้เรียนเท่ากันทุกคนแล้ววันนี้ที่นารามาเนี่ยนารายกตัวอย่างให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาตอนนี้มันควรจะทำยังไงคุณได้แต่สั่งสั่งสั่ง สั่งเขาไม่ใช่ลูกหลานคุณนะเนาะคุณไม่ได้ลงมาดูว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว มันคืออะไรและจะแก้ไขมันยังไง